สวัสดีค่ะส้มไปเรื่อยนะคะ ตอนนี้เราก็มีของดีๆอีกอย่างหนึ่งมาแนะนำแล้ว เนื่องจากความเป็นคนที่ชอบกินของคาวของหวานของคาวของหวานของหวานของคาว มันก็เยอะแยะวุ่นวายกันไปหมดใช่ปะแต่ตอนนี้รู้ยังว่ามันมีของคาวที่มันสามารถเป็นของหวานได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นแบบว่าเราอยากจะกินวุ้นสตอ หรือว่าจะกินแบบผัดฉ่าทะเลอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่มันก็ต้องตกท้ายด้วยของหวาน เพราะฉะนั้นเราทำของคาวให้มันเป็นของหวานกันเลยที่ดี
Okay.
ตัวนี้นะคะก็จะเป็นวุ้นกะทินะดูดิหน้าตามันเป็นวุ้นจริง ๆ เด้อเนี่ยเหมือนปะล่ะความเงาความฉ่ำมีความราดซอสเบาๆนะคะ คนที่ไม่ทานกุ้งผัดสตอแบบทางเรานะคะ ก็สามารถทานได้เพราะมันเป็นวุ้นไง ตัวนี้นะคะ ความหอมแบบว่ากลิ่นตบจมูกเลยอะว่ามันแบบกะทิแท้ๆเลยนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นวุ้นไงอะไม่รู้สิจะพูดยังไงมันก็เป็นวุ้นอะแต่ว่าคุณเห็นมันจะอาจจะเป็นแบบ กุ้งผัดสตออะไรงงนี้ใช่ปะแล้วก็คือความพิเศษของทางร้านนี้นะ ไม่ว่าคุณจะอยากทานเป็นอาหารประเภทไหนนะคะ เขาสามารถทำให้มันเป็นวุ้นกะทิแบบนี้ได้เลย ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเซตใหญ่นะคะ จะอยู่ที่ชุดละ 100 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นผัดฉ่าทะเล ตัวนี้มีข้าวด้วยนะคะ มันไม่ได้หอมข้าวแบบหอมมะลินะ หอมแบบกะทิแท้ๆเลยจ้า ดูความพริกของเขานะคะ ไม่มีความเผ็ดซูซ่าใด ๆนะคะ ก็จะเป็นของหวานสวยๆแบบนี้กัน เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะคะ ทางเราไม่กินกุ้งผัดสตอ เดี๋ยวเราจะได้กินแน่ๆนะจ๊ะ เพราะว่ามันเป็นวุ้นที่เป็นรูปแบบกุ้งผัดสตอ ตรงนี้ตัดออกมาแล้วนะคะ เห็นไหมมันเป็นวุ้นจริงๆนะจ๊ะ ข้าวก็เสมือนจริง กุ้งก็เสมือนจริง สตอก็มาเหมือนจริงเลยจ้า ไซส์เท่าจริงนะคะ เดี๋ยวเราขอชิมแป๊บ กะทิวุ้นกะทิแบบอร่อยมาก เนี่ย อย่างที่เห็นนะนี่มันคลิปแรกเลยนะที่แบบกินสตออ่ะใครบอกว่าทางเราไม่สามารถทานสตอได้นะคะ ตอนนี้เราได้เปิดไปแล้วนะว่าสตอมันทานได้จริง ๆ เด้ออันนี้นะคะก็ถ้าเกิดใครที่สนใจอยากทานแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่เพจมันคือวุ้นกะทิ ใช่ มันคือวุ้นกะทิ <laughs> แล้วก็มีทั้งสองไซส์นะคะ ราคาเริ่มต้นกันอยู่ที่ 79 บาทจนถึง 100 บาท อันนี้คือเซตใหญ่นะคะ แน่นมาก หนักมากนะ นี่เห็นปะที่กล้ามเนื้อมือที่ถือนะคะ หนักปริมาณเท่าๆกับข้าวราดแกงข้าวกล่องของเราเลยนะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ อย่าลืมกดเข้าไปสั่งซื้อ แล้วก็ถ้าชอบรีวิวดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ส้มไปเรื่อยด้วยนะคะ คราวหน้าเราจะมีอะไรมารีวิว อย่าลืมติดตามกันด้วยค่ะ ตอนนี้ขอตัวไปทานผัดฉ่าทะเล เอ้ย วุ้นกะทิผัดฉ่าทะเลกันก่อนนะคะ